สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The LifeEnricher Podcast Podcast ที่จะแบ่งปันคุณค่าเรื่องแรงบันดาลใจ ความรู้ในการพัฒนาตัวเอง เทคนิคการยกระดับชีวิต เพื่อที่คุณจะได้ enrich ช่วยเหลือชีวิตคนรอบข้าง กับผม Omeharin จงเจริญรัตน์
คุณเธอเนี่ยครับเป็นคนที่เสียงเบาๆนะฮะแล้วก็ในคลาสเนี่ยคุณเธอมาเรียนเรื่องของการ coaching แล้วก็การสะกดจิตบำบัดกับโอมครับแล้วเวลาคุณเธอเล่าอะไรก็จะเบาๆนะครับแล้วเราก็พูดถึงเรื่องของการใช้เสียงเพื่อจะโน้มน้าวได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับโอมบอกคุณเธอว่าต้องเสียงดังขึ้น คุณเธอกังวลครับว่าเสียงมันจะ ดังไปไหมในเมื่อคนเหล่านี้เขาอยู่ดีๆเคยได้ยินแต่เราพูดเสียงเบาๆมา
มาแล้วนะโอเคโอเคครับ
ครับวันหนึ่งเราพูดชัดขึ้นเนี่ยนะครับจะเป็นยังไง ดังนั้นนะครับผมเรื่องที่เกิดขึ้นก็คือพอเราเวิร์กช็อปกันในคลาสคุณเธอก็ได้ตกผลึกแล้วก็เพิ่มน้ำเสียงตัวเองให้ดังขึ้นและปรากฏว่าคนรอบข้างก็ให้ feedback ที่ดีกลับมาเช่นกันครับ เยี่ยมเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยนะครับในเรื่องจริงนะครับที่เราเวลาฝึกการใช้เสียงนะครับเราเองอ่ะอย่ายึดติดกับเสียงเดิมที่เราใช้แต่ให้เราฝึกใช้น้ำเสียงในการโน้มน้าวให้เป็น ใครรู้ตัวว่าเราเป็นคนพูด monotone มากๆเขาก็ต้องฝึก project เสียงให้เป็นในการเป็นผู้นำที่ดีครับใครที่พูดเบาเกินไปก็ต้องฝึก project เสียงให้ดังขึ้นเช่นกันและใครที่พูดดังอยู่แล้วบางครั้งก็ต้องพูดเบาลงบ้างในการสื่อสารนะครับเพื่อให้คนรู้สึกโอเคกับคุณเพราะบางครั้งมันเหมือนคุณตะโกนอยู่นะครับ ก็คุณอาจจะตะโกนกันที่บ้านเป็นธรรมชาติอยู่แล้วใช่ไหมพ่อเรียกแม่เรียกกันแบบเอ้ยมึงอยู่ไหนลงมาช่วยพ่อแม่ยกของหน่อยอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ แต่คุณอาจจะเอา pattern นั้นมาใช้ในออฟฟิศในการทำงานซึ่งมันอาจจะปรากฏว่าเป็นการตะคอกในสายตาคนอื่นก็เป็นไปได้ดังนั้นเรื่องนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้เป็นพิเศษเช่นกันครับ และต่อมาครับก็คือเรื่องของ body language หรือภาษากายครับถ้าหากวันนี้นะคุณ คือหนึ่งคนครับที่ ใช้ภาษากายตัวเองไม่เก่งคุณจะต้องฝึกเรื่องนี้เลยนะครับ งั้นภาษากายครับคุณควรใช้อย่างชัดเจนถ้าวันนี้คุณจะโน้มน้าวใครแล้วคุณเป็นผู้นำนะครับคุณจะโน้มน้าวใครแล้วคุณเป็นผู้นำเนี่ยนะฮะคุณจะต้องใช้ภาษากายที่ชัดเจนเรื่องแรกก่อนเลยครับมือ อก หลังตรง บุคลิกภาพของคุณบ่งบอกความมั่นใจถ้าวันนี้เป็นผู้นำไหล่หอพูดแล้วก็มือแบบ อยากให้คุณตั้งใจทำงานมากกว่านี้ไหล่ตกคอหอเป็นไงครับใครจะไปเชื่อจริงไหม นะฮะ ดังนั้นครับในการที่เราเนี่ยจะเป็นหนึ่งคนที่อยากใช้ภาษากายที่ดีได้นะครับเริ่มด้วยง่ายที่สุดทุกคนที่นั่งฟังคลิปนี้อยู่ลองนั่งหลังตรงเลยครับ นั่งหลังตรงนะมือนะครับเวลาพูดมันมีน้ำหนักไหมนะครับคุณลองดูนักข่าวก็ได้นะครับหรือ MC หรือพิธีกรเขาจะถูกฝึกมาให้ใช้ภาษากายที่ดูแล้วทะมัดทะแมง นะครับ มือพูดอย่างไรนะครับเวลาพูดมือไม้เป็นอย่างไรพวกนี้นะครับเป็นหนึ่งอย่างเหมือนกันในการที่คุณใช้ในการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพนะครับเวลาคุณพูดกับคนเยอะๆมือคุณผายออกมาไหมนะครับยิ่งคนเยอะคุณต้องเล่น action ที่ใหญ่คุณเคยดูละครบรอดเวย์ไหมฮะไอ้ละครเวทีที่คนตัวเล็กๆอยู่ตรงเวทีแล้วดูกันทั้งหอคนมันต้องแบบ มือไม้แบบสุดๆไหม เพราะอะไรครับนั่นคือภาษากายที่หนักแน่นเช่นเดียวกันครับถ้าคุณไปเห็นการประท้วงใช่ไหมครับหรือแกนนำม็อบเวลาเขาใช้น้ำเสียงเป็นไงครับพี่น้องครับมือไม้พี่น้องครับ ภาษากายเวลาเขาขมวดคิ้วแล้วเขาพูด intensity ของอารมณ์ตรงนั้น มัน รวมไปถึง power ของการสื่อสารนะครับ นั้นเทคนิคในการสื่อสารการใช้ power ในการสื่อสารตรงนี้มันคือการที่คุณใช้ภาษากายนั่นเอง งั้นเมื่อกี้ครับใครบอกว่าเราโน้มน้าวไม่เก่ง เราไม่ค่อยมั่นใจเริ่มง่ายๆครับแก้ภาษากายตัวเอง พูดชัดฉะฉาน มือไม้เวลา present อะไรนะครับหลังตรงไม่ห่อไม่หดตัวไม่ขมวดคิ้วบ่อยๆสร้างภาษากายที่สง่าให้กับตัวเองนะครับผมงั้นฝึกอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องฝึกใช้คำว่าต้องฝึกนะครับและการฝึกภาษากายในการสื่อสารมือไม้นะครับไม่รู้จะไปวางไว้ตรงไหนไม่ใช่มือสั่นตลอดนะครับมันแสดงถึงความกังวลนะเวลาคุณคุยแล้วคุณแบบไม่นิ่งอะไรเงี้ยนะครับเล่นปากกาพวกนี้เป็นบุคลิกหมดเลยของผู้นำนะครับงั้นการฝึกภาษากายเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบที่ผู้นำก็ต้องมีเช่นกันครับ ทีนี้เนี่ยที่อมพูดทั้งหมดมาเพราะอะไรเรายังอยู่ในแค่หัวข้อแรกอยู่เลยนะครับคือ EQ เพราะอะไรครับเวลาคุณมีอารมณ์อะไรอะร่างกายมันไม่โกหก ใช่ไหมเวลามีอารมณ์อะไรร่างกายมันไม่โกหกครับ เวลาร่างกายมันไม่โกหกแปลว่าอะไรสีหน้าของคุณมันออก สีหน้าของคุณมันฟ้องเวลาสีหน้าของคุณมันฟ้องเนี่ยมันนั่นคือปัญหาคนหลายๆคนอยากจะเป็นผู้นำที่ถามคนอื่นเพื่อให้เขาทะลุข้อจำกัดแต่หน้าเป็นเงี้ยน้องว่าทำไมงานนี้มันไม่ได้ เราทำอะไรมาเราบ้างไหนเล่าให้พี่ฟังหน่อย เป็นไงครับทั้งน้ำเสียงทั้งภาษากาย มันไม่ได้สนับสนุนกับการที่อยากให้คนตรงหน้าช่วยตอบเลย <laughs> นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาของผู้นำหลายคนที่แบบมันไม่ทันตัวเองจริงเวลาอยากจะเตือนแฟนเช็คภาษากายตัวเองดีๆใช่ไหมครับบางทีเตือนนิดเตือนหน่อยแฟนหงุดหงิดเป็นไงฮะคุณก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะว่าบางทีภาษากายของคุณอาจจะดูดุดันไปหรือเปล่าทำให้เขาไม่พอใจนะครับหรือบางทีภาษากายของคุณดูเล่นไปเปล่าจนคำพูดของคุณดูไม่มีน้ำหนักการใช้ภาษากายคือการสื่อสารอันนึงครับที่เราใช้จริงๆเลย ในการ โน้มน้าวคนในการเป็นผู้นำนะครับผมถึงตรงนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนช่วยกันพิมพ์แชร์หน่อยครับว่าคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องของ EQ นะฮะอารมณ์เนี่ยนะฮะเวลามีปุ๊บมันก็แสดงออกมาตรงสีหน้าดังนั้นเวลาคุณจะสื่อสารกับใครจะถามใครจะโค้ชใครมันเชื่อมโยงกับคนตรงหน้าเสมอเลยนะครับมาในหัวข้อแรกนะครับ คุณได้เรียนรู้อะไรไปบ้างลองพิมพ์มาหน่อยครับพิมพ์มาหน่อยครับ พิมพ์มาหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมจะรออ่านนะครับ คำพูดที่เลือกใช้ tone of voice ภาษากายนิ่งจากการตัวอารมณ์ตัวเองให้ได้ก่อนไปจัดการคนอื่นเยี่ยมมากครับบอมครับ เยี่ยมมากครับคุณเตยครับ มีอะไรครับท่านอื่นได้อะไรครับการจัดสภาวะอารมณ์สำคัญเยี่ยมมากครับคุณ ผัดไทยรัฐครับ เอาล่ะถ้าคุณอยากจะจัดการอารมณ์ตัวเองให้ได้นะครับจริงๆมันง่ายกว่าที่เราคิดมากคุณรู้ไหมว่าอารมณ์เหล่านั้นเวลามันมีในตัวคุณคุณสามารถจัดการมันได้ง่ายกว่าที่คุณคิดและนี่เป็นสิ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนครับสิ่งนี้เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับใน NLP เราเรียกกันว่า reframe นะครับ เวลาคุณมีอารมณ์อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นอารมณ์ลบอยู่ในตัวคุณนะครับแล้วคุณอยากจะกำจัดมันออกไปสิ่งที่คุณต้องทำไม่ใช่การหลบหนีอารมณ์ลบแต่เป็นการถามคำถามนี้ครับอารมณ์นี้กำลังจะสอนอะไรเรา คนลองพูดตามโอมนะครับ อารมณ์นี้กำลังจะสอนอะไรเราพูดเนี่ยฟังคลิปโอมไปพูดออกจากปากของเราให้ได้ยินอยู่กับตัวเองครับ อารมณ์นี้กำลังจะสอนอะไรเรา คุณต้องมีประสบการณ์กับตัวเองครับต่อจากนี้ผมอยากให้คุณลองเอาแบบฝึกหัดนี้ไปฝึกใช้ในชีวิตนะ ตอนที่คุณมีอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ดี เริ่มจับตัวเองดูซิมีอารมณ์อะไรอยู่ในตัวอารมณ์ดีผ่านไป วันไหนมีความเศร้ามีความกลัวมีความโกรธมีความหงุดหงิดมีความเบื่อ ให้เริ่มถาม คำถามนี้ต่อครับ อารมณ์นี้กำลังจะสอนอะไรเราเช่นอารมณ์เบื่ออาจจะบอกว่า เริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้แล้วหรือหัดไปออกกำลังกายบ้างหาหนังสนุกสนุกดูบ้างอารมณ์กำลังอยากจะบอกอะไรเราเวลาเราโกรธ ถามดูครับว่าอารมณ์นี้กำลังจะสอนอะไรเรา มันอาจจะบอกก็ได้ว่าเธอต้องเริ่มปกป้องตัวเองบ้างแล้วนะ เธอ ต้องไม่ยอมใครบ้างแล้วนะหรือเธอจะต้องปล่อยวางอารมณ์ลบให้เป็นนะมันเกิดขึ้นไปในอดีตแล้วมันจบไปแล้วให้อภัยตัวเองบ้างได้นะ ความกลัวเวลาคุณเจอใช่ไหมเมื่อกี้ในห้องนี้มีบอกเจอนะครับแล้วความกลัวนี้มันกำลังสอนอะไรเรา สอนให้เราวางแผนเยอะขึ้นหรือเปล่าสอนให้ลงมือทำทันทีเลยหรือเปล่าสอนให้เราอย่าคิดเยอะหรือเปล่าหรือความกลัวนี้กำลังสอนให้เราละเอียดรอบคอบเติมความรู้ให้ตัวเองก่อนลงมือทำในรอบถัดไปหรือเปล่าเมื่อคุณเจอคำตอบเหล่านี้ที่มันซ่อนอยู่ในอารมณ์ได้นะครับอารมณ์ลบนั้นจะหายไปฟวบเลยและไม่ต้องพึ่งเทคนิคอะไรเยอะเลยครับอันนี้เป็นเทคนิคที่ผมกล้าพูดว่าเป็นหนึ่งในเทคนิคที่ง่ายที่สุดบนโลกใบนี้ละคือการ reframe ความคิดตัวเอง หาอารมณ์ตัวเองให้เจอก่อน แล้วก็ตอบตัวเองให้ได้ว่าอารมณ์นี้กำลังจะสอนอะไรเราประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับแบบฝึกหัดนี้คุณต้องฝึกกับตัวเองเร็วมากบ่อยมากบ่อยมากจนคุณน่ะเวลากำลังจะสื่อสารกับทีมงานคุณกำลังจะสื่อสารกับผู้ตามคุณน่ะอารมณ์มันจะวิ่งมาเร็วมากเลยครับคนอาจจะทำงานได้ดั่งใจหรือไม่ได้ดั่งใจวุบเข้ามาในหัวคุณเอาละคุณปี๊ดละปี๊ด เมื่อกี้เห็นเลยโกรธมาความโกรธมาสอนอะไรฉันนะ สอนว่าอย่าเพิ่งตัดสินคน ให้ถามหาเหตุผลก่อนว่าเขากำลังคิดอะไรกันแน่เราจะได้เข้าใจเขา ก็เป็นไปได้ใช่ครับหรืออยู่ดีๆเรากำลังมีลูกค้าที่กำลังจะปิดการขายได้อยู่ดีๆลูกค้าไม่ซื้อละอารมณ์มาเสียใจเซ็งความเสียใจกำลังสอนแล้วโอ้ รอบหน้าอาจจะต้องเวลาปิดดิวต้องปิดดิวแบบเฉียบคมกว่านี้ ต้องคุยให้จบใน session นั้นให้ได้หรืออาจจะเป็นความรู้สึกเสียใจที่แบบ ความเสียใจนี้กำลังสอนว่าอย่าคาดหวังกับยอดขายตรงนี้แต่ให้ทำเพิ่มเติมก็เป็นไปได้ใช่ครับหรือความเสียใจอาจจะเป็น มันกำลังทำให้เรารู้สึกว่าเราดีไม่พอ ความเสียใจคือรอบหน้าเราต้องฝึกทักษะการขายให้ดีขึ้นนะเวลาคุณคิดได้แบบนี้ อารมณ์ลบเหล่านั้นมันจะหายไปทันทีเลยครับ และคุณไม่ต้องเชื่อผมแต่คุณต้องลองเอาไปทำเองจริงๆแล้วมันเป็นเทคนิคที่ทรงพลังมากๆเลยนะครับ เอาล่ะนะฮะดังนั้นถ้าคุณนะครับเวลาไปสื่อสารกับใครต้องระวังไว้เรื่องนี้ในการมี EQ ที่ดีเลยครับ อย่าปล่อยให้ตัวเองอยู่ในมูดหน้าบูดหน้าบึ้งกลัวคิดลบกังวลก่อนที่คุณจะไปแก้ปัญหาให้คนอื่นนี่คือเรื่องแรกก่อนเลยนะครับผู้นำครับจัดการตัวเองก่อนนะฮะเป็นเรื่องเบสิกมากเลยนะครับแต่เป็นเรื่องที่ ก็ยังเป็นปัญหาอยู่ในทุกองค์กรกันอยู่เหมือนกันนะครับจัดการอารมณ์ตัวเองให้ได้ก่อนเลยนะครับและแน่นอนครับ หมั่น maintain อารมณ์ตัวเองให้อยู่ในฝั่งที่ positive ฝั่งที่บวก แล้วคุณจะเป็นผู้นำที่มี charisma เป็นผู้นำที่มีเสน่ห์มากๆคุยกับใครใครก็อยากคุยกับคุณคุยกับใครเขาก็รู้สึกว่าเขารู้ว่าคุณเปิดรับ คุยกับใครเขาก็ไว้ใจที่จะเล่าเรื่องราวต่างๆให้คุณฟังเพราะเขารู้ ว่าเขาคุยกับคุณแล้วคุณให้พลังงานที่ดีกับเขาคุณไม่ตัดสินเขา นะครับเอาล่ะนะฮะดังนั้นถ้าคุณสามารถพาตัวเองไปอยู่ในมูดอารมณ์ที่ดีได้อยู่แล้วนะครับผมยินดีด้วยครับมันคือจุดเริ่มต้นในการสร้างแรงจูงใจตัวเองที่ดีครับ ใจคุณพร้อมคุณทำงานคุณก็มีความสุขคุณก็จะสร้างบรรยากาศบวกๆให้คนรอบข้างเวลาคุณสื่อสารอะไรออกไปก็กลายเป็นแมสเสจข้อความที่มีประสิทธิภาพเวลาคุณคิดอะไรเวลาคุณอารมณ์ดีเนี่ยรู้ไหมคลื่นสมองคุณจะอยู่ในมูดที่แบบคิดอะไรก็หัวปิ๊งปิ๊งอ่ะ ในขณะเดียวกันถ้าคุณเครียดคุณกังวลคุณโกรธคุณเศร้าคุณน้อยใจคุณดูถูกดูแคลนตัวเอง ความคิด creativity จะไม่ออกมาเลยนะครับมันจะคิดนอกกรอบไม่ได้เลยสมองมันจะวิ่งอยู่ในหัวของมันและสุดท้ายครับเวลาคุณ feedback การทำงานของทีมถ้าคุณอารมณ์เสียคุณพูดไปก็พ่นเป็นพิษถูกไหมแต่ถ้าคุณ feedback ไปด้วยอารมณ์ที่คุณกำลังดีคุณ feedback ไปก็มีแต่การให้กำลังใจสนับสนุนกันต่อเรื่องนี้สำคัญมากครับและนี่คือหัวข้อแรกก่อนเลยมันคือการที่ถ้าคุณเป็นผู้นำอ่ะจะสื่อสารอะไรก็แก้ปัญหาก่อนนะครับแก้ปัญหาใครเนี่ยแก้ปัญหาตัวเองก่อนเลยนะครับเป็นผู้นำจะสื่อสารอะไรก่อนจะแก้ปัญหาใครก่อนจะถามอะไรให้มั่นใจว่าสภาวะอารมณ์ของเรามั่นคงก่อน ที่ผมต้องเกริ่นแบบนี้เพราะอะไรครับเพราะเดี๋ยววันนี้เราจะได้เรียนรู้วิธีการตั้งคำถามในการโค้ชด้วยตั้งคำถามเพื่อให้คนอื่นแก้ปัญหาถ้าปราศจากสิ่งนี้ไปเลยนะครับนี่คืออุปสรรคเลยที่ทำให้หลายๆคน ติดคุณเฟิร์นนะครับเคยถามโอมมาว่าทำไมเรียนการ coaching แล้วอยากรู้มากๆเลยว่า อะไรคือองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดในการสร้างให้ coachee เกิดผลลัพธ์ที่ดีคำตอบคือ emotional intelligence ครับหรือความฉลาดทางอารมณ์ ถ้าคุณมีความฉลาดทางอารมณ์ที่ดี คุณจะอยู่คนตรงหน้า คนตรงหน้าจะไว้ใจ ถ้าคุณมีความฉลาดทางอารมณ์ที่ดี คนตรงหน้าจะได้ absorb พลังงานที่ดี แล้วเวลาคนตรงหน้ามี motivation ที่ดี เขาจะสร้างผลลัพธ์ที่ดี และต่อให้เขาผิดพลาดหรือล้มเหลว เขาก็ยังจะอยากกลับมาหาคุณ เพราะเขาสบายใจที่มีคุณเป็นโค้ชครับ ดังนั้นนะครับ การจัดการอารมณ์ตัวเอง และทำให้คนตรงหน้ารู้สึกดีเวลามาเจอคุณ คือความวิเศษอย่างหนึ่งของผู้นำครับ ใครๆก็อยากเข้าหาคุณ เพราะคุณเป็นถังพลังงานที่ดีครับเขา และแรกเริ่มเลยจัดการตัวเองครับ เอาล่ะ เรื่องแรกผ่านไปแล้วนะครับ ปรบมือให้กับตัวเองทุกคนเลยนะฮะ กดหัวใจมาให้รัวๆหน่อยนะครับ ถ้าว่าตอนนี้คุณกำลังฟังโอมอยู่นะฮะ เยี่ยมไปเลยครับ และนั่นคือหัวข้อแรกของเรา แค่หัวข้อแรกก็ดีแล้วไหมนะฮะ โอ้โห ต้องบอกว่าเข้มข้นเหลือเกินนะครับ ยังเหลืออีก2หัวข้อนะครับ และผมต้องเกริ่นก่อนว่า เดี๋ยวอีกไม่นานเร็วๆนี้นะครับ ผมได้เชิญ guest ท่านหนึ่งนะ guest ท่านนี้ไม่ธรรมดาครับ พี่ท่านนี้จะเข้ามาช่วยแชร์ประสบการณ์ พี่ท่านนี้นะครับ เคยมีโอกาสได้เข้ามาเรียนรู้ในหลักสูตรของ LifeEnricher แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นพี่ที่น่ารักนะครับ เป็นพี่ที่เก่งในการทำธุรกิจมากๆ แล้วก็มีจิตใจที่ผมเรียกว่าเป็น character ผู้นำที่มีเสน่ห์ดีอ่ะผมใช้คำนี้ดีกว่า character ของเขาเป็นผู้นำที่มีเสน่ห์มากๆนะครับ เพราะเขามีสิ่งที่โอมกำลังพูดถึงในสิ่งที่โอมกำลังสอนอยู่หมดเลย ทั้ง EQ ที่ดีนะครับ และเรื่องที่2ที่โอมเราจะบอกคือเรื่องอะไรนะครับ เดี๋ยวโอมเกริ่นไว้ก่อนว่าเดี๋ยวโอมจะเปิดนะครับ แล้วถ้าพี่ท่านนั้นเข้ามาโอมก็จะเชิญพี่ท่านนั้นเข้ามาแชร์กับพวกเราเลยอ่ะโอ้โหปรากฏว่าพี่เขาเข้ามาก่อนแล้วนะครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวโอมเปิดเลยนะครับผม งั้นโอม pending อีก2ตัวไว้ก่อนนะครับ เรา ได้โอกาสนะฮะเชิญแขกพิเศษวันนี้มานะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ฮาน่ามาแล้วนะครับผมฮัลโหลฮัลโหล test test ได้ยินเสียงไหมฮะ
โอเคได้ยินครับโอม
โอเคครับทุกท่านครับ ตอนนี้เรากำลัง อยู่กับพี่ธารานะครับ สวัสดีพี่ธาราครับ
สวัสดีครับนะครับสวัสดีครับโอม
ขอบคุณ ก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่ธารานะครับ ที่จัดเวลามานะครับ ได้ข่าวว่ายุ่งมากงานยุ่งมากนะครับ ก็ยังจัดเวลามาให้นะครับผม
ครับ
โอเคนะฮะเอาล่ะนะครับ ก็ ขอบคุณพี่ธารานะครับ วันนี้ที่จะมาแชร์ประสบการณ์ในมุมของผู้นำที่ตั้งคำถามเป็น นะครับ อย่างตัวพี่ธาราเองได้มีโอกาสมาเรียนในหลักสูตรที่ชื่อว่า PPC เนาะเป็นหลักสูตรการโค้ช นะครับในวันนี้ผมเองอยากจะมาถามคำถามนะครับ
ครับ
ซึ่ง ก็อาจจะเริ่มด้วยเรื่องแรกก่อนเลยก็ได้ครับพี่ธาราครับว่า เดี๋ยวผมต้องขอเกริ่นนิดนึงก่อนเผื่อหลายท่านยังไม่รู้จักพี่ธารา
โอเค
พี่ธารานะครับเป็นเจ้าของแบรนด์
ครับ
D Wellness นะครับเป็นแบรนด์น้ำค้างนะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ทั้ง cosmetic นะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ดูเหมือน holistic health ด้วยนะฮะก็ต้องบอกว่าแบรนด์ของพี่เขา พูดยอดขายได้ไหมครับ ได้นะครับในต้นปีถึงตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ300ล้านแล้วนะครับผมก็คิดว่าจบปีนี้ไปกี่หมื่นล้านดีพี่
โอ้สาธุหมื่นล้านแล้วกันครับโอม
เที่ยงนะครับก็ยินดีด้วยกับพี่ธารานะครับต้องบอกว่าเป็นหนึ่งท่านที่โอมรู้จักมาในปีก่อนๆเนี่ยเจอครั้งแรกก็รู้เลยว่าเป็นคนมีของ นะครับตอนนั้นเห็นแบบห้อยพระห้อยจตุคามเต็ม
ครับ ที่ใส่ลูกประคำนะครับแล้วก็ใส่ลูกประคำที่ข้อมือด้วย
ไม่ใช่ ใช่นะครับผม ก็ เจอกันครั้งแรกนะครับก็ประทับใจเลยนะครับพี่ท่านนี้ คำถามแนวคิดนะครับรู้เลยว่าแบบเป็นคนที่มี character ที่มีภาวะผู้นำที่ชัดเจนแล้วอมก็จำได้ว่าเรียน PPC กันในรุ่นนั้นเนี่ย Peak Performance Coach พี่ธาราก็ได้รับเลือกเป็นหัวหน้ารุ่นด้วย
ครับ
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันมี being หรือการเป็นอะไรบางอย่างของพี่ธาราที่มันชัดมากแล้วก็ต้องเป็นพี่ในวันนี้จริงๆที่โอมอยากเชิญมาสัมภาษณ์นะครับก็อาจจะขออนุญาตเริ่มต้นด้วยคำถามแรกก่อนเลยครับก่อนหน้านี้รู้จักคำว่าโค้ชยังไงบ้างนะครับคิดยังไงกับคำว่า coaching บ้าง การเป็นผู้นำที่ตั้งคำถามให้คนเป็นเนี่ยนะครับณวันนั้นผมเชื่อว่ามันอาจจะยังไม่ได้อยู่ในความคิดของเราแต่คำว่า coaching วันแรกในหัวของพี่ธาราคืออะไรครับ
เรานึกถึงภาพแบบ ออนไลน์เนาะ อะไรอย่างเงี้ยต้องมาพูดคือการ coaching คือต้องมาพูดอะไรดูหล่อๆวันแรกคืออย่างนั้นต้องมีคำคมบางอย่างต้องมีแนวคิดดีๆในการพูดวันนั้นน่ะ coaching คืออย่างนั้นเลย ทางภาพในหัวนะที่ตอนแรกไม่รู้จักโค้ชเลยนะครับ
เป็นแบบนั้นเลยนะครับ คือต้องบอกด้วยว่าหลายๆท่านในห้องนี้ครับอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนว่าการ
ใช่
coaching เป็นศาสตร์หนึ่งที่ผู้นำต้องมี แล้วจริงๆ coaching เนี่ยคือโค้ชใช้เรื่อง EQ โค้ชใช้เรื่องการตั้งคำถามเลย <laughs> นะครับดังนั้นอันนั้นคือวันแรกสุดเลยนะครับพี่ธารางั้นอมขออนุญาตถามต่อครับว่าแล้วตัวพี่เองเจอหลักสูตร PPC ได้ยังไงล่ะครับผมอะไรที่ทำให้พี่ตัดสินใจมาลงเรียนล่ะณวันนั้น
ที่เจอหลักสูตร PPC จริงๆเริ่มแรกเริ่มพี่เรียนคอร์สแรกกับโอมเนี่ยก็คือเรียน EET เรียน EET ก่อนแล้วจากนั้นพอเราเรียน EET หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่า EET เป็นการดูเรื่อง emotional เรื่องสะกดจิตบำบัดนะครับผมก็ไปเรียนกับโอมมา แล้วพอเราเรียน EET เสร็จปั๊บเนี่ย แล้วทางน้องๆเนี่ยเขาก็คุยเอ้ยโอมมีหลักสูตรอื่นๆอีกมันมีคำนึงคือ Peak Performance คือ PPC ตอนนั้นเนี่ย จริงๆแล้วก่อนที่เราจะรู้จักโค้ชคำว่าโค้ชตอนช่วงที่เรียนกับโอมเนี่ยเราเริ่มรู้จัก coaching นะคืออะไร เรารู้แล้วแล้วพอเรียน EET เสร็จปั๊บเฮ้ย เราก็อยากลองเนาะว่า PPC เนี่ยมันคืออะไรคือพอตอนครั้งแรกที่ไปเรียนกับโอมเนี่ยมันว้าวนะ คือเราเจอโค้ชมาเยอะเราเจอโค้ชมาเยอะโค้ชเชิงวิชาการก็มีเนาะนะครับโค้ชเชิงวิชาการก็มี โค้ชเชิง motivation ก็มีนะครับ แต่สิ่งที่โอมแตกต่างแล้วพี่รู้สึกอยากไปต่อในการเรียนต่อกับโอมเนี่ยมันคือ character ของผู้ให้แล้วข้างในแล้วมันรู้สึกได้ถึงความปลอดภัยในการเรียนกับโอมเว้ย จริงๆมันมีความปลอดภัยนะแล้วแบบมันอันนี้พูดแบบอันนี้นะคนแม่งเจ๋งว่ะมันรู้สึกแบบมันเป็นเด็กที่
<laughs> อ๋อเหรอครับ
อยากมี passion ในการอยากพัฒนาผู้คนมาก เรารู้สึกอยากไปต่อแล้ว ตอนใน session ที่เรียนกับโอมเนี่ยตอนนั้นเรียน EET เนี่ยการตั้งคำถามของโอมมันทำให้เรากลับมา aware ไง
อืม
ขออนุญาตเสียงในฟิล์มนะครับทุกคนก็เช็ดข้างในตัวเองพูดเช็ดเข้ โห
<chuckles>
เฮ้ยเจ๋งว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากรู้ว่ามีอะไรต่อเราก็เลยไปต่อ PPC ตอนนั้นนะครับ แล้วบวกกับเคยเจอ
อืม
ad โอมยิงเข้ามาเรื่อยๆไงมันติดตายอยู่แล้วแล้วพอเจอแบบนี้อ่ะกูละลายกูต้องไปต่อ
อืม <chuckles> โอ้ขอบคุณมากครับพี่ธาราครับผม
ครับ
ก็ได้ยินทั้งในมุมของการที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยนะครับได้มุมของการที่ได้ยิน
ครับ
passion ของการให้
ครับ
นะครับผมแล้วก็ได้ยินมุมของการที่เราได้มีการตั้งคำถามจริงๆที่ทำให้พี่ได้เอะใจแล้วเกิด aha moment ในตัวที่โอเคได้มาเรียนรู้ต่อนะครับก็ขอบคุณมากครับผม
ครับ
ทีนี้เนี่ยถามหน่อยว่าตอนที่ได้เรียนเป็นอย่างไรบ้างครับความประทับใจในห้องเป็นยังไงบ้างณวันนั้นที่เรียน
บรรยากาศมันกันเองมากครับบรรยากาศดีคือต้องบอกก่อนว่าก่อนที่มาเรียนกับโอมเนี่ยผมเคยได้ มาเรียนโค้ชกับโอมเนี่ยก่อนหน้านี้ได้เรียนโค้ชมาบ้างแล้ว
อื
เรียนโค้ชของที่อื่นมา
ม
เรียนมาเกือบปีเลยนะเรียนมาคือคอร์สนั้นเรียนเกือบปีเลย สิ่งบรรยากาศที่เรียนกับโอมเนี่ยรู้สึกว่าที่เราเรียนมาเกือบปีอะแต่โอมสามารถสรุปได้ภายใน2วันเว้ยคือแบบ เฮ้ยมันครบแล้วมันใช้ได้เลยไง
อืมอืม
คือตอนนั้นบรรยากาศดีครับมันรู้สึกเราเพลินไปกับการเรียนแล้วเรา enjoy ไปกับการเรียนแล้ว dance ไปกับคือโอมพาคนที่เรียนเนี่ย dance ไปกันตลอดเวลา แล้วมันรู้สึกถึงการ
อืม
alert ในการรู้สึกเอ้ยเราได้ใช้ยังไงมันได้เวิร์กช็อปครับมันได้เกิดประสบการณ์ใน moment นั้นเลยอ่ะ key ของการเรียนพวกนี้ครับมันคือได้เกิดประสบการณ์บางอย่างในขณะเรียนเลยซึ่งโอมพาเราได้เกิดประสบการณ์แล้วสามารถใช้ได้จริง แล้วเวลาเรามีคำถามที่เรารู้สึกว่ามันยาก
อืม
โอมมันตอบแบบ มันเคลียร์มัน break through เว้ยแล้วแบบโอเคจบคือมันไม่ได้ตอบแบบแถๆเนาะ
อืม
แต่โอมตอบแบบว่ะมันคืออย่างเงี้ย มันคือความจริงมันเป็นอย่างเงี้ยพี่ธาราเรารู้สึกเราจบเรารู้สึกว่าคนนี้เราไว้ใจได้แล้วมันเจ๋งคอร์สที่เรียนนะในบรรยากาศที่เรียนบรรยากาศดีครับแล้วคน เพื่อนๆที่เรียนด้วยกันทุกคนเนี่ยน่ารักกันทุกคนครับเราช่วยกันดูแลและเวิร์กช็อปกันดีมากครับผม
ขอบคุณมากครับพี่ธาราครับผม
ครับ
ฟังแล้วก็นะฮะมองย้อนกลับไปก็สนุกเนาะในสมัยที่จัด เรียกว่าจัดสัมมนากันแบบที่โรงแรมได้นะเดี๋ยวนี้เจอกันแต่ออนไลน์นะครับ
ครับ
ผมต้องบอกงี้นะครับว่าในห้องนี้ใครก็แล้วแต่ที่อยากจะถามอะไรพี่ธาราสามารถถามเพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่าคำถามถัดไปสำคัญมากครับพี่ธาราครับ
ครับ
พอพี่ธาราเรียนศาสตร์แห่งการเป็นผู้นำ ด้วยการโค้ชฟังเป็น สะท้อนเป็นตั้งคำถามเป็นพอได้เข้ามาเรียนรู้จริงๆอ่ะ สำหรับพี่การโค้ชเปลี่ยนไปยังไงบ้างในมุมมองของพี่
มันคมขึ้นว่ะ มัน คือการเรียนโค้ชอะครับคือการโค้ชเนี่ยมันเหมือนการตั้งคำถามเป็นสะท้อนเป็นแล้วฟังเป็น สามอย่างนี้คือ basic ของการเรียนโค้ชในคอร์สของ PPC เนี่ยครับเขาเรียงเครื่องมือในการโค้ชอย่างเป็นระบบระเบียบแล้วเราใช้งานง่ายคืออย่างของพี่อะพี่ก็เคยเรียนโค้ชมาเราเรียนศาสตร์ใหญ่เนาะแต่พอมาถึงเรียนโอมแรปครับให้เราเข้าใจศาสตร์โค้ชแล้วเรียนเครื่องมือให้เราสามารถนำไปใช้ได้เลย นี่คือความเจ๋งนะของ PPC คือหลายๆครั้งโค้ชมันต้องนั่งเดาทางเอ๊ะมันจะเกิดยังไงแล้วต้องใช้ยังไงแต่พอ PPC เนี่ย มันเกิดแบบมันใช้ง่ายพอมันใช้ง่ายปุ๊บเอาจริงๆโอมมีสคริปต์อะแม้แต่สคริปต์ของโอมอะมันยังใช้แบบ advance ได้คือแบบคือในตั้งเราทั้งคำถามในใจนะ ตอนแรกๆที่เห็นอะมีสคริปต์มันจะ work หรือวะเพราะเราเคยเรียนมาแต่โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมากเราสามารถใช้ pattern เนี้ยกับในหลายๆเหตุการณ์ในหลายๆอีเวนต์แล้วมัน work ว่ะ ซึ่งอย่างในองค์กรผมมาผมก็ใช้ชุดคำถามอะไรพวกนี้บางทีเรา
อยากฟังตรงเนี้ยพี่เอาไปใช้ยังไงในองค์กรบ้าง
เราไปใช้ในองค์กรคือเราก็ชุดคำถามพวกนี้บางทีในทีมงานของเราอะครับเขารู้สึกเขาติด
อืม อืม
เราก็เขาติดเราช่วงนั้นเป็นช่วงที่เรียน PPC อยู่ เราก็เอาสคริปต์มาใช้เลยนะปกติเนี่ยเราจะโค้ชแบบ
อืม
dance ไปกับ coachee แต่เรารอบนี้เราก็ dance นะแต่เรา dance ด้วยสคริปต์ดูคือในมุมนึงก็เอ๊ะสคริปต์มันจะ work หรือเปล่าวะเราคิดแบบนี้นะแต่พอเอาใช้ไป
อืม
เชื่อไหม ทีมงานเรา break through เขาคอสแตกขึ้นมาแบบโหเฮ้ยโห
อืม
คือเราคิดในใจ ขนาดนั้นเลยเหรอวะแต่เขามาเกินล้านไงเราโค้ชไป100เขาได้ล้านอ่ะ
อืม
มันก็ไม่น่าเชื่อนะเครื่องมือที่โอมเรียงให้เนี่ยมัน powerful จริงๆครับ
ฟังแล้วตื่นเต้นเลยนะครับก็ขอบคุณพี่ธาราที่นะฮะแชร์แบบแชร์มันมากนะครับฟังไปก็เพลินไปด้วยเลยนะฮะ
ครับ
แล้วอมถามหน่อยสิครับถ้าบอกว่าประโยชน์สูงสุดจากการที่ไม่ใช่การแนะนำเพื่อแก้ปัญหาคน แต่เป็นการตั้งคำถาม เพื่อให้คนได้ผลลัพธ์ด้วยตัวเองพี่ว่าจริงๆความลับของมันหรือประโยชน์สูงสุดของมันที่มันซ่อนอยู่ในกระบวนการตรงนี้จริงๆมันคืออะไรอะครับ
ที่สำคัญที่มันเจ๋งมากนะศาสตร์โค้ชครับทุกคนที่ทุกคนฟังอยู่เนี่ยมันคือการสะท้อนคนเราไม่ชอบพูดให้ฟังแต่คนเราชอบรู้ด้วยตัวเอง
อืม
แล้วศาสตร์โค้ชเนี่ยครับมันจะทำให้คนที่อยู่ตรงหน้าเราเขารู้ได้ด้วยตัวเองแล้วเขาจะ proud ในตัวเองมากๆฉะนั้นศาสตร์โค้ชเนี่ยครับมันเป็นอะไรที่ทำให้เขา powerful ด้วยตัวเขาเองได้นี่คือเสน่ห์ของโค้ช
อืม
หลายๆครั้งเราแนะนำเขาเรา suggest เขาเรา advice เขาหรือ training เขาเนี่ยรู้หมดทุกอย่างแต่ไม่ระเบิดแต่การโค้ชเนี่ยทำให้สิ่งที่เขารู้ทั้งหมดเนี่ยระเบิดออกมากลายเป็น
อืม
performance กลายเป็นศักยภาพในการทำงาน
มาช่วยผมสอนดีกว่าพี่ <laughs> พูดไปอินเอง เมื่อกี้
ค่าตัวพี่ขอลูกชิ้น2ไม้
โอ้โห ไม่เท่านี้ <laughs> นะครับโอ้ขอบคุณพี่ธารามากๆนะครับอ่ะมีใครอยากจะถามอะไรโอ้มี FC พี่ธารากันมาเต็มเลยนะฮะก็ถ้ามีใครอยากจะถามพี่ธาราอะไรนะฮะก็สามารถพิมพ์มาได้นะครับเพราะว่าจริงๆวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้กะรบกวนเวลาพี่ธารานานนะครับแล้วก็พี่ธาราตอบได้แบบกระชับสั้นแล้วก็ตรงประเด็นมากๆเลยนะครับก็อาจจะมีคำถาม ในมุมของโอมอยากฝากให้พี่ธาราลองฝากสำหรับคนที่ไม่เคยฝึกการตั้งคำถามเพื่อจะปลดล็อกคนอื่นไม่เคยใช้ leader as coach ไม่เคยเป็นผู้นำที่ถามคนอื่นเลยอะแต่เป็นผู้นำที่แบบสั่ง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 แล้วมันอาจจะไม่ได้ work มากนะครับพี่ธารามีอะไรอยากจะแนะนำหรือฝากถึงคนกลุ่มนี้ไหมครับ
อยากบอกว่าอย่างนี้ครับว่า วันหนึ่งที่เราต้องดูแลผู้คนนะครับ การสอน การบอกการสั่ง ไม่ได้เป็นคำตอบของการเจริญเติบโตองค์กรอีกต่อไปนะวันนี้ มันเป็นส่วนประกอบ part หนึ่งครับ ยุคตั้งแต่ต่อไปนี้ไปในยุคที่มันเป็น digital disruption ทั้งหมดทุกวันนี้ คนสามารถหาข้อมูลได้แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้คนระเบิดศักยภาพได้ครับคือวิชาการโค้ช วิชาการโค้ชมันจะทำให้เขาเข้าไปค้นหาข้างในตัวเขาเองว่าเขามีเพชรเม็ดงามอยู่ในตัวได้แค่ไหน ถ้าคนที่เรียนโค้ชแล้วต้องดูแลผู้คนใช้ทักษะนี้ได้คล่องขึ้นนะครับ อะไรก็ฉุดคุณไม่อยู่ มันเป็น skill พื้นฐานที่จะอยู่ที่ไหนมันจะติดตัวคุณไปตลอด คุณจะอยู่ที่ไหนก็จะมีแต่คน respect มีคนเคารพ มันจะไม่ได้แบบขออนุญาตมึงพูดอะไรของมึงเนี่ย มันจะไม่ใช่แค่นั้น มันไม่ใช่แค่แบบถ้าใครทำงานขายนะครับมันจะไม่ใช่แค่แบบขายได้ยังเนี่ย มันก็ไม่ใช่ ถ้าเราเรียนโค้ชเราจะมีวิธีการถามที่มันดู soft แล้วทำให้เขารู้สึก awareness ตื่นขึ้นมาด้วยตัวเองว่าตัวเองต้องขายตัวเองต้องทำนะครับฉะนั้นศาสตร์การโค้ชมันคือศาสตร์และศิลป์แห่งโลกยุคต่อไปในการที่คุณจะพัฒนาทีมและเติบโตเป็นผู้ประกอบการที่ยิ่งใหญ่ครับอยากจะฝากอย่างนี้
ขอบคุณมากนะครับทุกคนครับปรบมือให้กับพี่ธาราเลยนะครับปังมากปังมากนะครับกดหัวใจรัวๆมาให้พี่ธาราเลยนะครับก็ฝั่งโอมก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับถึงแม้แต่เป็นเวลาอันสั้นแต่โอมต้องบอกว่าโอมขอบคุณพี่ธารามากๆนะครับ appreciate มากๆเป็นช่วงเวลาที่โอมว่ามันมีคุณค่ามากๆนะครับก็อยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของแบรนด์ Diviness ไหมฮะ
ก็น้ำค้างเขาดีจริงๆครับใช้ได้นะครับทุกคน
<laughs> มีช่องทางติดต่อไหนไหมฮะบอกไว้หน่อยนะฮะ
ก็ search ใน Facebook คำว่าน้ำค้างก็ได้ครับใน Facebook เนี่ยหรือเห็นใครโพสต์คำว่าน้ำค้าง
ครับ
search คำว่าน้ำค้างเรามีเพื่อนๆ partner เราเต็มไปหมดเลยครับสามารถสั่งซื้อผ่านเพื่อนๆ partner ของเราได้นะครับเพื่อนๆ partner เราน่ารักทุกคนพิมพ์คำว่าน้ำค้างครับขึ้นเลยหรือคำว่า Wellness นะครับ ของเขาดีจริงๆ
ยอดเยี่ยมเลยฮะ
ของเขาดีจริงๆทุกคน
ของเขาดีจริงๆครับรอบหน้าเดี๋ยวต้องขอมาตั้งตรงนี้แล้วนะฮะไลฟ์ไปแล้วก็ตั้งใหม่
โอเค ได้ครับ
นะก็ขอบคุณมากๆเลยนะพี่ธาราครับก็ปีนี้ขอให้ไปพันล้านเลยนะพี่
ครับ
break the record เลยนะครับผม
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราเจอกันครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับผม
โอ้ขอบคุณมากครับพี่ธาราครับอุตส่าห์จัดเวลานะครับมาแบ่งปันประสบการณ์ให้กับพวกเรานะครับในการที่ใช้ทักษะการโค้ชในการเป็นผู้นำนะครับผมโอเคนะฮะก็ ไม่ได้จองเวลาท่านได้ง่ายๆนะครับทุกวันนี้นี่ ต้องบอกเลยว่าเวลาติดต่อพี่ธารานะครับ ท่านยุ่งตลอดเลยแล้วก็จริงๆต้องบอกว่าท่านตอบรับมาแบบรวดเร็วมากเลยว่าเดี๋ยวพี่เคลียร์งานปุ๊บแล้วเดี๋ยวพี่มาเลยนะครับก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ธาราครับผม
สำหรับใครที่มีคำถามนะครับ อยากจะถามอะไรโอมให้ทักเข้ามาใน Line แอดนะครับ @LifeEnricher นะครับ และอยากให้โอมมาถามตอบเรื่องอะไรสำหรับ เรื่องราวการพัฒนาตัวเองนะครับ ยินดีครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน EP ถัดๆไปครับ สวัสดีครับ